เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆที่เพียงน้องไอ้ไส้น้องนงเบิร์ดสุขูสุคนนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับมือนี้เฮาสีมาเบิงเลขนะครับผมเฮากับสีมาพอกันนี่คือเก่าในช่วงยามมื้อเช้าเนาะในคลิปนี้นะครับผมหลังจากที่เฮาให้เพื่อนๆไปก็คือ เลขหลักสิบล่างนะครับผมหลักสิบล่างเนาะในคลิปที่ผ่านมานั่นนะครับมื้อนี้ก็ เฮาสีมาเบิงเลขบนนะครับผมเลขบนของเฮาในมื้อนี้เฮาสีมาเบิงหลักหน่วยบนนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือที่เฮาให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นสูตรเต็มนะครับผมจับคู่ชุดเต็มเนาะนี่นะครับผมหลัก10หลักหน่วยอย่างละ5โตนะอย่างละ5ตัวจับคู่ได้25คู่นะครับผมแล้วเลขเด่นของเฮามันก็ได้ไปตัวนี้เฮาจับชนกัน2สูตรเนาะจับชน2สูตรแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเฮาสิให้เพื่อนๆนะครับผมมาเบิ่งในสูตรนี้ก็คือเฮาสิเอาเลขหลักหน่วยบนของเฮาทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยหมดทุกสูตรเลยนะครับเอามาจับร่วมกันล่องเบิงนะครับผมตั้งแต่ สูตร เก่าสูตรใหม่นะครับผมจับร่วมให้เบิดมีเท่าไรเอามาร่วมกันให้เบิดเลยนะครับเพื่อนๆเลี้ยวบานที่นี่เฮามาร่วมกันล่องเบิงแล้วได้ผลนะครับผมได้เพื่อนเนาะสูตรพิษสูตรเถือเอามาร่วมกันแล้ว ได้ผลนะครับผมเฮาจับร่วมกันแบบนี้เนาะนี่นะครับเพื่อนๆเรามาจับรวมกันแบบนี้มีอยู่ทั้งหมดนะครับผม10สูตรนะครับผม หลักหน่วยบนมีอยู่ทั้งหมด10สูตรนะครับเพื่อนๆเฮาสิจับร่วมกันให้เบิดเลยนะครับเพื่อนเนาะนี่นะครับผมในสูตรที่เฮาเอามาร่วมกันนั่นเป็นสูตรของเฮาที่ใช้ประจำนี่แหละนะครับใช้อยู่ซุมื้อซุงวดนี่แหละเพราะว่าเฮาจับมาเทียละสูตรนะครับจับมาเทียละสูตรเทียละ2สูตรนะครับผมเอามาร่วมกันให้เพื่อนๆนะครับแล้วบานที่นี่มันก็มีหลุดมีเข่านะครับ นี่นะครับงวดนี้นะครับงวดวันที่นะครับผมเฮาสิมาเบิ่งตั้งแต่งวดวันที่นะครับผม17 มกราคมโอ้ยกล่องไหมสุดยอดเลยนะครับเนาะกล่องเฮามันมั่วนะครับเนาะนี่นะครับตั้งแต่วันที่17 มกราคมนี่นะครับผมนี่นะครับ สูตรนี้ยังบ่ทันมีนะครับผมสูตรนี้ยังบ่ทันมีสูตรที่1นี่นะครับเฮาสิพักไว้เนาะสูตรที่1เฮาสิพักไว้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาหย่อนลงไปจักหน่อยเพราะว่ามันบ่เห็นเบิดเนาะ นี่นะครับผมเนาะมันบ่เห็นเบิดนี่นะครับ นี่นะครับ หลักหน่วยบนนะครับเนาะนี่ตั้งแต่งวดวันที่17 มกราคมนะครับ สูตรนี้บ่ทันมีสูตร10กับบ่ทันมีเฮามีทั้งหมดอยู่10สูตรในตอนนี้นะครับผมในตอนนี้เฮามีอยู่ทั้งหมด10สูตรอันนี้บ่ทันมีสูตรที่1เนี่ยเฮาพักสูตรไปนะครับสูตรที่1ก็คือสูตรหลักของเฮาประจำที่เฮาได้ใช้อยู่ทุกงวดนะครับผมก็คือสูตร5โตนี่นะครับที่มันเดินมาโดดแล้วนะครับผมมันเดินมาโดดแล้วนี่นะครับนี่นะครับหลักหน่วยบนตัวนี้นะครับผม เดินมาโดนแล้วนะครับเดินมาได้ปีหนึ่งแล้วเนาะปีกว่าๆแล้วนะครับผมนี่นะครับเดินมาแบบนี้เลยนะครับผมเดินมา5โตนี่นะครับผมเฮาใช้ประจำนะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับผมเฮาสีพักสูตรนี้ไว้นะครับผมเฮาสิพักสูตรนี้ไว้ก่อนนะครับผมทั้งหมดนี่เฮาพักมา2งวดแล้วนะครับเฮาพักสูตรนี้ไว้ก็คือสูตรที่1นะครับผมสูตรที่1สูตรหลักเราจะพักสูตรไว้นี่นะครับเฮาเขียนเป็นว่างๆไว้นี่เนาะนี่นะครับผมเฮาเขียนเป็นบางๆไว้นี่คือเฮาสิพักสูตรที่1ไว้นะครับผมแล้วเฮาสิหาสูตรใหม่มาเสริมนะครับผมหาสูตรใหม่มาเสริมให้มันเป็น10สูตรนะครับผมให้มันเป็น10สูตรเต็ม10สูตรเลยนะครับผมงวดนี้มีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7นะครับผมงวดนี้มีทั้งหมด7สูตรนะครับ7สูตรเอามาร่วมกันนะครับผมนับตัวเลขแล้วนี่นะครับหลังจากที่เฮานับตัวเลขแล้วนะครับหลักหน่วยบนเด้อนะครับเฮานับตัวเลขแล้วนี่นะครับผมเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9เลข0นี่นะครับเฮานับทั้งหมดอยู่ในทุกสูตรนี่นะครับผมเลข8นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเลข8มาหลายกว่าหมู่ที่สุดมาถึง7สูตรนะครับผมหลักหน่วยบนนะครับผม พวกนี้มาหานะครับมาหามา4มาหานะครับผม มาหาโตแล้วบาเลข8ตัวนี้มาหลายกว่าหมู่เลขออกไปที่งวดต่อมาเลขออกไปที่308นะครับเลข8ตัวนี้เข้าหลักหน่วยบนนะครับผมเข้าไปที่หลักหน่วยบนเลยตรงๆเลยนะครับตัวเดียวเลยทนๆเลยนะครับผมโอ้มาสันบาเฮาว่ามันคือเป็นแบบนี้สันเดมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรนะครับเพื่อนๆเนาะแล้วงวดต่อมานี่นะครับผมเฮาก็มาจับร่วมกันอีกนะครับผมงวดนี้นะครับผมสูตรที่หาเริ่มมาแล้วก็คือสูตรเลขตัวเดียวนะครับผมเลขตัวเดียวเฮาจับส้น3สูตรนะครับจับส้น3สูตรนะครับผมได้เลข7นะครับผม ในหลักหน่วยของเฮานะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับผมจับร่วมกันแล้วนับเลขบัตถุโตอยู่นี่นะครับผมได้เลขไปนะครับผมทั้งหมดนี่นะครับเลข0เลข1ของเลข0นี่และเลข10โตนี่ได้เลข7เด่นกว่าหมู่เลข7มาถึง8สูตรนะครับผมนี่เลข7มาถึง8สูตรงวดต่อมาเลขออกไปที่597เลข7ตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วยบนเลยนะครับผมงวดต่อมานี่คือกันเนาะ งวดต่อมานี่คือกันเฮาก็จับร่วมนะครับผมนี่สูตรที่1มาแล้วนะครับผมนี่สูตรที่1นะครับสูตรที่1มาแล้วได้เลข2ตัวนะครับสูตรที่1นี่ ได้เลข2ตัวนะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่เอามาจับร่วมให้เป็นสูตรที่1แท่นสูตรหลักนะครับสูตรหลักของพักไว้ก่อนมันหลุด3งวดติดเฮาก็เลยเอาสูตรนี้มาแทนนะครับสูตร2ตัวนี่นะครับผมเป็นสูตรที่1เนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่ เฮาเก่ามาเรียงนะครับผมแต่ว่าสูตรที่10ยังบ่ทันมีนะครับสูตรที่10ยังบ่ทันมีในงวดวันที่17กุมภาพันธ์นี้นะครับผมมีอยู่ทั้งหมด9สูตรเน่านับตัวเลขแล้วนะครับผมนับตัวเลขทั้งหมดอยู่นี่นะครับผม เลขหามาแรงข้อมูลนะครับมาถึง7สูตรนะครับเลขหามาถึง7สูตรนะครับแล้วบานที่1งวดต่อมาเลขออกไปที่90หาเลขหาตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วยบนเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับเดือนมีนานี่ไปออกเมษาเนาะนะครับอันนี้มีนานี่เดือนอันนี้นะครับเด้อ อันตัวเขาเห็นออกมาแล้วสิไปออกเมษานะครับสิไปออกเดือนเมงวดวันที่ วันที่1 16 มีนาเนาะ16 มีนานี่นะครับ1 มีนานี่นะครับแล้วบานเฮ็ดออกมาแล้วสิไปออก16 มีนาเนาะนี่นะครับผมนี่เฮาเฮ็ดออกมาแล้วงวดนี้จับร่วมกันแล้วเลข7นะครับผมเลข7มาหลายกว่าหมู่ที่สุดมาถึง9สูตรเลยนะครับนี่เลข7นะครับแล้วงวดต่อมาเลขออกไปที่8 6 7เลข7ตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วยนะครับผมตรงๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็งวดต่อมานะครับผมงวดต่อมานี่นะครับผมเฮานับตัวเลขแล้วนะครับผม ในงวดนี้เฮานับตัวเลขแล้วนะครับเลข8มาหลายกว่าหมู่นะครับมาถึง8สูตรนะครับผมเลข8มาถึง8สูตรนะครับแล้วบานที่นี่นะครับผมเลข8ตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วยงวดต่อมาออก6 1 8นี่นะครับเลข8ตัวนี้เข้าไปหลักหน่วยเลยงวดต่อมานี่คือกันนะครับเพื่อนเนาะเฮานับตัวเลขทั้งหมดอยู่นี่แล้วนะครับผม อยู่ในนี่มีเลขเก้านะครับมาหลายกว่าหมู่ที่สุดเลยนะครับมาถึง8สูตรนี่นะครับผมเนาะเลขเก้าตัวนี้มาถึง8สูตรแล้วงวดต่อมาเลขออก9 1 9เลขเก้าตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วยนะครับเลขเก้าตัวที่เด่นนี่เข้าไปเลยนะครับผมเข้าหลักหน่วยเลยเนาะแล้วบานที่นี่งวดต่อมานะครับเพื่อนงวดต่อมานี่นะครับผมเฮานับตัวเลขทั้งหมดแล้วนะครับผมมีเลข2นะครับผมเลข2มาแรงกว่าหมู่ที่เขาเพื่อนเลยมาถึง7สูตรนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับมาถึง7สูตรนะครับผมแต่สูตรที่เฮาใส่นะมันหลุดนะครับอย่างเช่นนะครับผมเฮาสิสังเกตสูตรที่2นี่ไม่มีเลข2สูตรที่3ไม่มีเลข2นะครับผมสูตรที่4มีเลข2นะครับสูตรที่6นี่ก็มีเลข2มีเลข2นะครับนี่ยังเนี่ยครับผมสูตรที่8นี่ไม่มีเลข2นะครับนี่มันหลุดแบบนี้ล่ะแต่ว่าคันจับมาร่วมกันแล้วนะครับมาเด่นที่เลข2เลยนะครับเด่นที่เลข2มาที่เลข2ตัวนี้นะครับผมเข้าไปที่หลักหน่วยบนออกไปที่6 4 2นี่เนาะนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานี่คือกันนะครับผมงวดต่อมานี่นะครับเฮาก็นับเพื่อกันนะครับนับตัวเลขทั้งหมดทุกสูตรเลยนะครับผม นับตัวเลขทุกสูตรตัวนี้เป็นสูตรนะครับผมส้นนะครับผมส้นตัวเดียวเด้อตัวนี้นะครับผมเลขตัวเดียวนะครับผมสูตรที่เขาใส่ประจำละหลักหน่วยนะครับส้นตัวเดียวนี่เนาะนี่นะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับผมงวดต่อมาเฮานับเลขทั้งหมดแล้วเลข2นะครับมาถึง8สูตรนะครับงวดต่อมาเลขออกไป0 1 2เลข2ตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วยนะครับผมหลักหน่วยบนเลยนะครับแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับผมงวดต่อมาเหมือนกันนะครับผมนี่งวดนี้ล่าสุดนี่นะครับนี่งวดล่าสุดนี่นะครับเฮาจับสูตรของเขาที่มีทั้งหมดเอามาร่วมใส่กันนี่นะครับเอามารวมใส่กันแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเอ้ยนี่นะครับผมสูตรที่1นี่ได้เลข2ตัวนะครับสูตรใหม่นะครับผมได้เลข2ตัวนี่นะครับสูตรนี้มันหลุดนี่นะครับนี่สูตรที่เขาใส่นี่ครับผมเลขตัวเดียวนี่มันได้เลข7แต่เลขมันออก6นะครับผมแต่เขาจับร่วมกันแล้วนะครับมันสีมาเด่นอยู่ที่เลข6นี่นะครับเลข6นี่นะครับมาถึง9สูตรเพราะวันเป็นอย่างตีมันเป็นเลข10สูตรเด้ นะครับบ่มาเพียงสูตรเดียวเท่านั้นก็คือสูตรที่เขาใส่นี่นะครับผมนี่สูตรที่เขาใส่ประจำนี่เลข7ตัวเดียวนี่นะงวดล่าสุดนี่นะครับเขาให้ไปที่เลข7นะครับเขาฟันให้เพื่อนๆไปที่เลข7เนาะหลักหน่วยมันบ่มานะครับนี่ตัวนี้นะครับ มันมาเลข6นี่นะครับสูตรตัวนี้มี6เบิดเลยนะครับ6มาถึง9สูตรนะเด่นไปที่เลข6นะครับผมเลข7มา7นะครับเลข7มา7สูตรเลข6มา9สูตรเลข6ตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วยออก196นี่นะครับเพื่อนๆงวดล่าสุดนี่สำหรับงวดนี้นะครับผมเพื่อนสำหรับงวดนี้นี่นะครับผมเฮาจับมาเรียงกันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในสูตรที่1นั่นเฮาสิให้เพื่อนๆเบิ่งสูตรจักหน่อยนะครับผมที่เอามาเรียงกันไว้นี่นะครับสูตรที่1คือสูตรใหม่นะครับคือตัวนี้นะครับผม นี่คือสูตรที่1นะครับนี่ตัวนี้นะครับผมสูตรที่1คือตัวนี้แล้ววันที่นี่เฮามาใส่นี่สูตรที่1นี่นะครับผมเลขมันสิได้มาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเฮาจะเขียนนี่นะครับผมสูตรที่1ของเฮาเนาะนี่นะครับได้หากับ6นี่นะครับได้มาแบบนี้สูตรที่1นะครับผมนี่นะครับผมได้มาเดินมันเดินแบบนี้เลยเดินมาตั้งแต่เดือนกุมภานะครับผมเดือนกุมภาเดินมาเดินมานี่นะครับงวดล่าสุดหา6นี่เลข6เข้าไปที่หลักหน่วยบนงวดนี้ได้0กับ1นะครับนี่นะครับเฮามาเขียนใส่นี่นะครับ0กับ1นี่คือสูตรที่1นะครับผมสูตรที่1ได้0กับ1นี่นะครับผมเนาะนี่นะครับได้0กับ1แล้วบานสูตรที่2นะครับผมเพื่อนเนาะ นะครับผมสูตรที่2ก็คือสูตรเก่าสูตรเดิมของเฮานี่นะครับผมนี่แหละสูตรเก่าสูตรเดิมของเฮาที่เฮาใส่ประจำนี่นะครับผมสูตรที่2นะครับผมเฮาสิไล่มาตั้งแต่เดือนมกราคมนี่นะครับเฮาสิจับแต่เดือนมกราจับส้นหมู่มันเนาะนี่นะครับผมเดือนมกรานวดล่าสุดนี่นะครับผมนี่มันหลุดนะครับหลุดกระจายเลยนะครับนี่หลุดกระซังนะครับเฮาจับร่วมเนี่ยมันเข้าเก่านะครับผมจับร่วมแล้วก็งวดนี่นะครับผมนี่มันเข้าบันเดินเข้ามาอีกนะครับผม196เลข6เข้ามาอีกแล้วงวดนี้56890นี่นะครับ56890นี่นะครับผม56890เฮามาเขียนใส่นี่เนาะแล้วต่อไปนะครับผมก็คือสูตรที่3นะครับผมสูตรที่3ของเฮากับสูตรประจำของเฮานี่ละนะครับเพื่อนๆเนาะสูตรที่เราใช้ประจำนี่แหละนะครับผม นี่นะครับผมคือสูตรที่3นะครับนี่คือสูตรที่3นี่ครับเฮาใส่ประจำเลยนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผมหลุดคือกันนะครับผมแต่ว่าเขาทุกงวดเลยนะครับจับรวมแล้วเขาทุกงวดนี่ก็หลุดแต่ว่าบ่หลุดซ้ำ2นะครับเพื่อนเนาะแล้วก็งวดนี้นะครับเดินเข้ามาอีกนะครับ4 5 6 8 3นี่นะครับเลข6เข้าไปหลักหน่วยบนนะครับงวดล่าสุดนี่เนาะแล้วก็งวดนี้นะครับผมได้ไปที่3 4 5 7 2นี่นะครับ3 4 5 7 2สูตรที่3เขามาเขียนไว้นี่เนาะสูตรที่3ต่อไปเป็นสูตรที่4นะครับสูตรที่4ก็คือสูตรนี้นะครับผมสูตรเขาใช้ไปใส่ประจำนี่แหละนี่นะครับเขาเอามาจับรวมเนาะนี่นะครับสูตรที่เขาใส่ประจำนะครับแต่เขาสินับเอาตั้งแต่เดือนนะครับผมมกราคมเพื่อจะไปส่วนหมู่มันเนาะนะครับผมนี่นะครับในสูตรที่4นี่นะครับผมลดเพียงงวดเดียวนะครับผมสูตรที่4เดินดีนะครับเดินดีแล้วก็งวดล่าสุดนี่4 3 5 6 7เลข6ตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วยบนงวดนี้ได้ไปที่2 1 3 4 5นะครับสูตรที่4นะครับนี่นะครับ2 1 3 4 5เขียนเสนีนะครับผมสำหรับสูตรที่5นะครับผมสูตรที่5ของเฮาก็คือเข้าใส่ประจำนี่ก็คือสูตรนี้นะครับผมสูตรนี้นะครับสูตรได้เลขตัวเดียวนี่ครับชน3สูตรนี่นะครับ3สูตรชนตัวเดียวนี่นะครับผมเนาะนี่นะครับผมใส่สูตรนี่สูตรที่5นะครับผมใส่เลขส้นเลยเอาส้นเอาตัวเดียวในส้นตัวไหนเอาตัวนั้นเลยเป็นสูตรที่5เนาะนี่นะครับผมสูตรที่5นี่นะครับนี่นะครับมันก็ส้นไปนี่2กับ8งวดนี้บ่ส้นไปนะครับเลข2เขาที่จับเอาสูตรนี้เลยนะครับสูตรนี้ถ้ามันส้นก็ดีไปนะครับเนาะนี่นะครับได้เลข2เลข2เข้าหลักหน่วยนี่นะครับผมงวดนี้ได้เลข7นี่นะครับผมนี่เลข7นี่มันบ่เข้านี่นะครับผมเนาะนี่นะครับผมงวดนี้นี่นะครับงวดนี้ได้เลข7นี่ เลข7บ่เข้าแต่ว่าหมู่เขาเข้านะครับแล้วก็เด่นไปที่เลข6คือเก่านะครับแล้วก็งวดนี้นะครับผม ได้ไปที่เลข3นะครับผมงวดนี้ได้ไปที่เลข3นี่เขาเขียนใส่นี่นะครับได้ไปที่เลข3คือตัวนี้นี่คือสูตรที่หาต่อไปเป็นสูตรที่6นะครับเพื่อนๆสูตรที่6กับสูตรประจำของเขานี่ละใส่ยูซูเมอร์นี่ละนี่นะครับผมเนาะเขาจับออกมาทีละสูตรมันเลยหลุดเนาะนี่นะครับผมสูตรที่6ก็คือสูตรนี้นะครับนี่นะครับงวดล่าสุดนี่เดินเข้ามาอีกนะครับผมก็คือนี่งวดที่ผ่านมามันหลุดแต่ว่าในสูตรเต็มยังเข่าอยู่นะครับยังจับส้นยังเข่าอยู่แต่ว่านี่นะครับผม นี่47901นี่ครับงวดที่ผ่านมานี่นะครับผมนี่นะครับ47901นะครับผมใส่ละนะครับผมเนาะ นี่นะครับผมในงวดที่ผ่านมานั่นก็คือตัวนี้เนาะ03567นี่นะครับ03567งวดนี้470นี่งวดนี้นะครับแต่งงวดพี่นะครับผมนี่47901นี่มันบ่มีนะครับผมมันบ่มีเลข2นะครับมันออก2แต่ว่าจับชนแล้วยังเด่นไปเลข2คือเก่าอยู่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะแล้วบานที่นี่นะครับผมตัวนี้นะครับผมสูตรที่6นี่ได้70234เนาะนี่นะครับผมสูตรที่6นี่นะครับได้ไปที่นี่นะครับผม7023234เนาะ70234นี่คือสูตรที่6นะครับผมแล้วต่อไปเป็นสูตรที่7นะครับสูตรที่7กับสูตรที่เราใส่ประจำนี้นะครับผมนี่นะครับผมสูตรเท่านี้ก็คือตัวนี้แหละนะเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่ประจำละ คันเบิ้งคลิปตลอดก็สิฮู้จักดีคลิป เลขพวกนี้นะครับเราใส่ประจำเนาะนะครับผมนี่งวดล่าสุดนี่มันหลุดนะครับนี่งวดล่าสุดได้ไปที่270นี่นะครับ270นี่นะครับผมนี่งวดล่าสุดนี่270เนาะนะครับผม270ในงวดวันที่16นะครับผม เอาบอแมนนะครับผมบอแมนสูตรนี้สูตร2สูตรนี้เขาพักไว้นะครับสูตรที่7คือสูตรนี้นะครับผมสูตรที่7คือสูตรนี้สูตรนี้สูตร2สูตรเขาพักไว้ก่อนเลข2ตัวเขาพักไว้มันหน่อยตัวเนาะนี่นะครับสูตรที่7นะครับสูตรที่7คือสูตรนี้นะครับ นี่นะครับสูตรที่7นี่นะครับ71695นี่นะครับงวดที่ผ่านมานี่71695นี่นะครับ คือ71695นี่นะครับผมแล้วงวดนี้นะครับผมงวดนี้ได้ไปที่15039นะครับผมสูตรที่7นะครับผมนี่นะครับ15039สูตรที่7ต่อไปเป็นสูตรที่8นะครับผมเพื่อน สูตรที่8ของเฮานี่นะครับ สูตรที่8ของเฮานี่นะครับผมเป็นสูตร6โตนะครับผมเป็นสูตรเก่าที่เฮาพักไว้แต่โดนแล้วมันเป็นสูตร2สูตรมันเป็นเลขหลัก10กับหลักหน่วยนะครับจับประกอบคู่กันแล้วหลัก10มันบ่เข้านะครับหลัก10บ่เข้าไม่ได้หลุดนะครับเพื่อนๆแต่หลักหน่วยเดินดีนะครับหลักหน่วยเดินดีแต่หลุดเพียงงวดเดียวนะครับอันนี้คือหลักหน่วยบนสูตรที่8นะครับนี่นะครับผมเดินมาแบบนี้นี่ครับมีสะดุดงวดหนึ่งนี่ครับมีสะดุดงวดนี่เนาะแล้วก็เดินต่อเข้ามาอีกนะครับ6โตเด้นี่นะครับผมงวดที่ผ่านมาได้2 3 4 5 6 7เลขเลี่ยงไปเลยแล้วก็งวดล่าสุดนี่ได้ไปที่3 4 5 6 7 8นี่นะครับผม3 4 5 6 7 8งวดล่าสุดนี่เนาะนี่นะครับ3 4 5 6 7 8นี่แล้วงวดนี้นะครับผมสูตรที่8นะครับผมสูตรที่8ของเฮาสูตรนี้เนาะนี่นะครับผมสูตรที่8ได้ไปที่นะครับผม1 2 3 4 5 6นะครับ1 2 3 4 5 6นี่นะครับ1 2 3 4 5 6สูตรที่8 1 2 3 4 5 6นะครับผมแล้วบานที่นี้สูตรที่9กับสูตรที่10นี่เพื่อนๆสูตรที่9กับสูตรที่10นี่ สูตรที่9นะครับผม สูตรที่เก้าเฮานี่ก็คือขาโหดนะครับผมสูตรขาโหดของเฮานะครับผมสูตรที่เก้านี่นะครับเฮาจับเป็นสูตรหลักนะครับนี่คือสูตรที่9สูตรขาโหดนะครับเพื่อนๆสูตรขาโหดยังบ่หลุดจักเทียได้เพิ่นนี่นะครับผมยังไม่เคยหลุดเลยนะครับแต่เฮาจับมาชนคือเก่านะครับผมยังไม่เคยหลุดเลยขาโหดนะครับผมตัวนี้สูตรที่9นี่สูตรขาโหดนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมงวด3งวดล่าสุดนี่ก็เดินเข้ามานะครับผมเพื่อนๆเนาะนี่งวดล่าสุดนี่6 5 6 7 0 2นี่ครับเลข6เข้าไปที่หลักหน่วยบนแล้วงวดนี้นะครับผมได้ไปที่6 7 8 1 3นี่คือสูตรหลักนะครับสูตรที่เก่าของเราคือสูตรขาโหดเฮาสิกากบาทไปนะครับผมสูตรขาโหดนะครับสูตรที่เก่าแล้วสูตรที่10นะครับเพื่อนๆสูตรที่10สูตรที่10ของเราเอา4นะครับผมสูตรที่10มันเป็นเลข2สูตรชนนี่นะครับสูตรที่10นี่2สูตรชนนี่ครับมกรานี่ยังบ่ทันมาเดินเข้ามาในเดือนมีนาคมนะครับเพิ่งสิเดินเข้ามาเดือนมีนาคม2สูตรชนนะครับ2สูตรชนสูตรที่แรกได้เลข3ตัวสูตรที่2ได้เลข4ตัวนะครับจับชนกันนะครับจับชนกันแล้วนะครับผมได้ชนไปที่2ตัวก็คือ7กับ9นะครับผม7กับ9นะครับชนไปที่7กับ9แล้วบานที่นี่เลข7ตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับออก8 6 7นะครับนี่มันสิชนกันแบบนี้นะครับเลข2สูตรที่ชนกันไปนี่ชน8เข้า8หลักหน่วยชน9เลข9เข้าหลักหน่วยชน2เลข2เข้าหลักหน่วยเช่นชน2เลข2เข้าหลักหน่วยชน6เลข6เข้าหลักหน่วยงวดนี้นะครับชนกันไปที่2ตัวคือ1กับ3นะครับผมชนกันไปที่2ตัวคือ1กับ3นะครับผม ชน2ตัว นะครับผมชนกันไปที่2ตัว1กับ3สูตรที่9สูตรที่10เนี่ยนะครับสูตรที่9ก็คือเขาเขียนร่วมกันเนาะแต่ว่าตัวนี้เป็นสูตรที่10นะครับได้ไปที่1กับ3นะครับสูตรที่10นี่นะครับเขาเขียนใส่นี่1กับ3นี่สูตรสุดท้ายเนาะเลี้ยวบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเฮาสีมานับเลขนะครับผมเฮาสีมานับเลขพร้อมไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยนะครับผมว่าเลขของเฮามันสิได้ไปโตละจักโตนะครับผม มันสิได้ไปโตละจักโตในแต่ละหลักนั่นนะครับผมในแต่ละหลักมันสิได้จักโตนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมเนาะเฮาสิมานับไปพร้อมๆกันเดี๋ยวบัดทีนับหลงนะครับผมเฮาต้องนับพร้อมกันเด้นะครับเพราะว่าเพื่อนๆเพิ่นก็เบิ่งซอยอยู่นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสิมานับไปทีละตัวเลยนะครับเพื่อนๆเนาะว่ามันสิได้เป็นตัวใดเฮาสิไปตะเลข1เลยนะครับผมเราจะไปที่เลข1เลยเลข1นะครับผมเลข1มีกี่ตัวนะครับเฮาสินับเลข1นะครับเพื่อนเนาะเลข1เราจะนับเลข1เลข1มีนะครับผมเลข1มี1ตัวเนาะเลข1มี1 1นะครับผม1นะครับ2นะครับผม3 4 5 6นะครับผมเฮาสินับแบบนี้เลยนะครับเลข1ไปที่6ตัวนะครับเนาะเลข1มี6ตัว นะครับเลข2เนี่ยนะครับเลข2มีไหมไม่มีไม่มีไม่มีมี1นะครับผมมี2นะครับผมมี3 มี3นะครับผมแล้วก็มี3นะครับผมเลข2มี3เลข3นะครับผมเลข3ไม่มีนะครับไม่มีมี1นะครับมี2มี3มี4มี5มี6มี7มี8เลข3มี8นะครับผมเลข3มี8สูตรเลยนะครับเลข4นะครับผมเลข4มีไหมเลข4มี1มี2มี3มี4นะครับมี4นะครับ เลข4มี4เลข5นะครับผมเลข5มี1นะครับมี2มี3มี3มี4มี5นะครับเลข5มี5เลข6นะครับผมเลข6มี1นะครับผมมี1นะครับมี2มี3นะครับ เลข6มี3เลข7นะครับผมเลข7มี1นะครับผมมี1นะครับผมแล้วก็มี2นะครับผมมี2มี3นะครับผมเลข7มี3นะครับเลข8นะครับเลข8มี1นะครับผมเลข8มี1มี2นะครับเลข8มี2เลข9นะครับมี1นะครับผมมี1มี2นะครับเลข9ก็มี2นะครับเลข0มี1มี2มี3มี4นะครับผมมี4นะครับเลข0มี4นี่นะครับผมเลขเข้าสิออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมเข้าสิได้ตัวเลขมาเป็นที่เรียบร้อยก็คือไปที่เลข3นะครับผม เลข3มาถึง8สูตรนะครับเพื่อนๆเนาะเลข3มาถึง8สูตรเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขหลักหน่วยบนนะครับผมเฮาสิให้ไปที่เลข3นะครับผมให้ไปที่เลข3นะครับ ให้ไปที่เลข3เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม เลข3มาแรงมาถึง8สูตรนะครับผมแซงพวกนี้เบิดเลยนะครับ แซงหลายแต้มนะครับผมอันนี้ก็แซง2แต้มแซงเลข1 2แต้มนะครับผมแซงเลข1 2แต้มถ้าเซียวเป็นตัวรองก็คือเลข1นะครับผม เป็นเลข1ตัวรองนะครับผมเลข1ตัวรองก็ที่เป็น3รอง1นะครับผม3รอง1แต่อย่างไรก็ดีนะครับเฮากะสิให้ไปที่เลข3เพียงตัวเดียวเพราะว่าเฮามักเลขตัวเดียวเนาะถ้ารองก็จะเป็นเลข1นะครับผมรอง1นะครับเพราะว่าเลข1มาถึง6สูตรนะครับเลข1มาถึง6สูตรแล้วก็สิให้ไปที่รอง3ไอ้รอง1รองไปอีกตัวหนึ่งก็คือรอง5นะครับผม3รอง1รอง5นะครับผม นี่นะครับผมแต่ว่าสิเด่นที่สุดไปที่เลข3นะครับเพื่อนๆได้ไปที่เลข3นะครับผมในเลขหลักหน่วยบนของเฮานั่นนะครับแต่ว่าเฮาจับชน2สูตรนั่นนะครับผมเฮาจับชน2สูตรนั่นมันก็ได้ไปที่เลข3นะครับจับขาโหดขาโหดก็คือสูตรที่9นี่นะครับสูตรที่9ขาโหด6 7 8 1 3นี่นะครับนี่นะครับ6 7 8 1 3นี่คือขาโหดนะครับผม นี่นะครับแล้วก็มาจับชนกันกับเลขตัวเดียวของเฮาก็คือในสูตรที่ มันชน3สูตรนั่นเนาะสูตรชน3สูตรนั้นก็คืองวดนี้มันได้ไปที่เลข3ชน3สูตรของเฮานะครับเพื่อนๆเนาะนี่คือตัวนี้นะครับผมนี่นะครับตัวนี้นะครับเลข3ตัวนี้นะครับผมในสูตรที่5นี่นะครับสูตรที่5ได้เลข3นะครับผมได้เลข3ในสูตรที่5นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับเฮาจับรวมใส่ตัวนี้นะครับนี่นะครับสูตรที่3คือเลข5สูตรที่5คือเลข3นี่นะครับ นี่ชน3สูตรตัวนี้เนาะนี่ขาโหดนะครับเพื่อนๆเลี้ยวบานที่นี่เลขตัวนี้นะครับเด่นไปที่เลข3ชนทั้งหมด10สูตรนะครับผมชน10สูตรเลี้ยวบานที่นี่ในความเป็นมาของเขานั่น ตั้งแต่ปีใหม่มานี่มีเปอร์เซ็นต์แบบใดมีผลแบบใดเนี่ยนี่นะครับผมชนมาแล้ว ชนเลข8เลข8เข้าหลักหน่วยงวดนี้ได้เลข7เลข7เข้าไปที่หลักหน่วยนะครับออก5 9 7งวดนี้นะครับผมได้เลข1กับเลข5เพราะว่าเลข1นี่มาแรงนะครับผมเลข1มาแรงถึง7ตัวนะครับผม แต่ว่านะครับผม เลข5กับมา7ด้วยกันนะครับได้2ตัว5กับ7ในงวดนี้ได้2ตัวนะครับผมมาเท่ากันนะครับแล้วบานที่นี่มาเท่ากันเลข5มานะครับผมเลข5มาหลักหน่วยออก905แต่ว่ามันมาทอกันเด้มันบ่เลือนมูนะครับมาทอกันแต่ว่าขันตัวใดมาเลือนตัวนั้นมาแห้งนะครับนี่นะครับงวดนี้ได้ไปที่เลข7เลข7เข้าไปที่หลักหน่วยบนออก867นะครับมันบ่ท่านในหลุดเลยเด้บ่ท่านหลุดเลยเด้ถ้าบ่จังสั้นบ่เอานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับงวดนี้จังปานจี้หนังเลยเพื่อนๆจังปานจี้หนังนะครับเพื่อนๆงวดนี้นะครับได้เลข8เลข8เข้าหลักหน่วยออก618งวดนี้นะครับผมได้เลข9เลข9เข้าหลักหน่วยออก919งวดนี้นะครับผมได้ไปที่เลข2เลข2เข้าหลักหน่วยออกไป2642นะครับแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับผมได้ไปที่เลข2ออก012นี่นะครับผมเลขเด่นทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีตัวผิดเพี้ยนเลยนี่นะครับงวดล่าสุดนี่สูตรหลักของเขาจับตัวนี้เลข7ทิมเขียวเลยนะครับผมทิมเขียวเลยนะครับแหกโค้งเลยนะครับผมเลื่อยโค้งเลยมันต่อไปว่าไอ้มุนอายะนะครับผมไม่มองเบิงเบิงบ่ได้นะครับผมเบิงบ่ได้เบิงบ่ได้นะครับผมเพื่อนๆนี่นะครับผมแหกโค้งนะครับผมเสาไฟฟ้าเก่าบอยู่นะครับเพื่อนๆขาดเครื่องเลยนี่นะครับผมเลข7ตัวนี้นะครับบ่มานะครับนี่นะครับมาเลข6นี่แต่ขันจับชนแล้วเลข6เด่นไปที่9เลยนะครับ10สูตรนี่บ่มาเพียงสูตรเดียวนี่สูตรนั้นเมื่อบทมาเบิดนี่ได้เด่นที่เลข6เลข6นี่เขาไปที่หลักหน่วยออก196นี่นะครับผมแล้วบานที่นี่งวดนี้นะครับผม ได้ไปที่เลข3เย้ยนะครับผม เลข3นะครับเพื่อนๆ เลข3จังบานนี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่นะครับผมชนไปที่เลข3เอานะครับผมจังใดก็ดีนี่คือหลักหน่วยบนของเรานะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี้นะครับผมในคลิปต่อไปเราจังคอยมาเบิ่งหลักหน่วยล่างนะครับ จับมัดร่วมกันที่เขานะครับผมเพื่อนๆจับมาร่วมกันยังบ่ท่านได้ผิดพลาดเลยนะครับเพื่อนๆเนาะสูตรทั้งหมดที่มีจับรวมกันเลยนี่นะครับผมได้ไปที่เลข3เพียงตัวเดียวเท่านั้นในงวดนี้ตั้งแต่ปีใหม่มาบ่ทันหลุดจักเทียนะครับตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมถ้าบ่มั่นใจก็เอารูดเลยนะครับผมแต่หลักสิบของเฮากับรูดคือกันถ้าจับรวมนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แอดเสียไว้เพียงสำนีเด้อนะครับผมเพื่อนๆขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งนะครับผมแอดสิลาไปเลยเนาะนะครับผมเพื่อนเนาะเดี๋ยวมันสิสวยง่ายเงยเด้นะครับผมเอาสมควรใจเวลาเนาะนะครับ เอากายเพื่อนๆโชคดีนะครับผมอยู่ดีมีแฮงแก้มแดงอองตองคือเก่าเด้อนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แอดสิไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมสิลาไปเพียงส่ำนี้เด้ออยู่ดีมีแฮงนะครับผมเอาสำบายดีเบิร์ดเพลอนะครับผมเพื่อนๆสวัสดีครับ